มุม ถึงเวลาเปิดประชุมมาตูนนัดหมายตอนเก้าโมงครึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีรายงานว่าบรรดาสมาชิกของพรรคขั้วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงส่วนใหญ่ไม่เข้า
อืม
หรืออาจจะมาอยู่ในระแวกนั้นหรือประมาณใดก็ไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ก้าวไกลเนี่ยมาเต็ม ขณะที่เพื่อไทยก็มา
ใช่ค่ะ
สวเนี่ยมาบางส่วนท่านผู้ชม
ตัวเลขนะเวลานั้นนะคะ เก้าโมงครึ่งเปิดสภา มีสมาชิกรัฐสภาลงชื่อร่วมประชุมเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ ประกอบไปด้วยสส สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน สว สามสิบสี่ คนค่ะ
นั่นกี่โมง
เก้าโมงครึ่ง
ก็พยายามจะลุกขึ้นขอประธานว่า ประธานรอก่อนนะ เพราะคอนเทนเนอร์เต็มเลยข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เอามาตั้งรถราติดขัด สุดท้ายรอไปรอมาท่านผู้ชม กระทั่งกี่โมงแล้วเนี่ย
สักสิบโมงอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ครบองค์ประชุม คือองค์ประชุมเนี่ยต้องกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภานะคะ
สามเจ็ดห้าคิดง่ายๆ
อ่าแต่ว่าอย่างของเมื่อวานที่ สามเจ็ดสี่ เพราะว่าสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่ตอนนี้คือ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด
อ่า
แต่มันก็ไม่ถึงอยู่ดีนะคะ
อ๋อนี่หมายถึงลาองลาออกเขาต้องนับแบบนั้น
ต้องนับแบบนั้น
สุดท้ายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรท่านผู้ชมสสก้าวไกล ลุกขึ้นมา บอกกับประธานแล้วเหมือนจะสื่อสารไปที่ประชาชนที่ติดตามอยู่ว่าไอ้สสเขามารออะไรสวทำไมอยู่ข้างนอกไม่สะดวกปากกาไม่พอไหมเดี๋ยวจะให้แล้วก็พูดในทำนองว่าเอ๊ะสวมากันกี่คนยังไงมันกลายเป็นมีมเมื่อวานเลยนะ
ก็ตอนนี้นะครับก็มียอดผู้เข้ามาประชุมสามร้อยสี่สิบห้าท่านครับท่านประธานก็อีกนิดนึงครับแต่ผมอย่างนี้ครับผมอยากให้ท่านประธานลองกำชับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าทีครับเพราะว่าตรงสสครับเขาจะมีปากกาให้ครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นสมาชิกวุฒิสภาก็ออยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่นี่เตรียมปากกาให้หรือเปล่านะครับก็เลยไม่รู้ว่าติดขัดเรื่องการเซ็นชื่อเข้าประชุมหรือเปล่า ก็ทุกคนกินเงินเดือนนะครับอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยฮะก็เซ็นชื่อแล้วเมื่อกี้ผมได้กระซิบได้ยินกระซิบกระซาบด้วยนะครับท่านประธานเขาบอกเฮ้ยลงชื่อไปแล้วจะไปถอนชื่อออกยังไงไม่ได้นะท่านประธานลงชื่อมาแล้วอยู่ดีจะถอนออกว่าไม่มาไม่ได้นะท่านประธานต้องกำชับนะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตามหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะ ไม่ไม่คุ้นชินสถานที่โอ้แต่จะว่าไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านก็อยู่มานานแล้วนะครับก็ไงฝากลงชื่อกันนิดนึงนะฮะหรือเขียนชื่อกันไม่เป็นแล้วครับก็ยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยกำกับดีไหมเพื่อนสสผมก็พร้อมจะไปอำนวยความสะดวกนะครับก็พร้อมจะไปช่วยดูแลนะครับแล้วก็ปากกาไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้นะครับก็ฝากท่านประธานกำชับนะเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อยนะว่าปากกาพร้อมหรือเปล่าครับเครื่องรูดบัตรติดบัตรมัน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 มีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ฝากประชาชนรู้นะว่าเดี๋ยวจะงงว่าสสเข้ามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับนะมากันกี่ท่านฮะ ว้ายสี่สิบเก้าท่านอ่า
นั่น กลายเป็นมีม สังเกตดูล่ามนะ ภาษามือ
พยายาม
ในห้องประชุม
กลั้นขำ
แปลถูกด้วย ท่านผู้ชมมีคำ